ก็คือจะใส่เม็ดมะยมกับในแกนไขใช่ไหมครับ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็น ขั้นตอนการใส่แกนไขเข้ากับเม็ดมะยมนะ เบื้องต้นก็ แกนไขเนี่ย อันนี้ถ้ากรณีเปลี่ยนแกนใหม่เนี่ย แกนใหม่จะยาวกว่าปกติ นะฮะ ถ้าเกิดเราสั่งอะไรมาใหม่ แกนใหม่จะยาว แต่นี้ก็คือผมตัดเทียบ เข้ากับ แกนเดิมแล้วนะฮะ
ครับ
โดยปกติถ้าเกิดว่า ได้แกนยาวมาเนี่ย เบื้องต้นเลยก็คือเราก็จะใช้เทียบกับ แกนเก่า
แกนเดิม
นะฮะ ก็คือถอดแกนเก่าออกมา แกนใหม่เนี่ยจะยาวนะฮะ เราก็เทียบความยาวเข้ากับแกนใหม่ นะครับ
ครับ
ก็คือ ใช้ระดับแกนเก่าเนี่ยเป็นตัวเกณฑ์นะฮะ
ครับ
เราก็ถอดมาแล้วก็แต้มสีแล้วก็ทำการตัดออก นะฮะ ให้
ฮะ
เท่าเบื้องต้นก็คือกรณี ในการไม่มีปัญหาเลยเนี่ยนะฮะ เราเปลี่ยนเฉพาะแกนไขอย่างเดียวก็คือใช้เม็ดมะยมเดิมนะ ก็
ครับ
จะเปลี่ยนเฉพาะแกนไขเนี่ย ก็ให้ตัดแกนไขความยาวเท่ากับแกนเดิม นะฮะ ซึ่งอันนี้ผมก็ตัดมาแล้วเรียบร้อย แต่ถ้ากรณีที่เปลี่ยนเม็ดมะยมด้วย เปลี่ยนแกนไขด้วยเนี่ย อันนี้ แกนไขเดิมเนี่ยอาจจะใกล้เคียงนะฮะ ซึ่งเวลาเราประกอบเข้าไปอาจจะสั้นกว่านิดนึง หรือว่ายาวกว่านิดนึง ก็ต้องไปดูระดับอีกที อันนี้กรณีถ้าเปลี่ยนเม็ดมะยมด้วยนะ เพราะว่าสาเหตุก็คือเกิดจากเกลียวด้านในของเม็ดมะยมเนี่ย โรงงานการเจาะควานเกลียวเนี่ยบางทีแต่ละล็อตการผลิตอาจจะลึกไม่เท่ากัน
ครับ
นะ ก็คือทำให้เป็นที่ว่า เปลี่ยนเม็ดใหม่แกนใหม่แต่ระดับเท่าเดิมเนี่ยทำไมเวลาใส่เข้าตัวเรือนแล้วระดับมันไม่เหมือนเดิม อันนี้คือเหตุผลนะฮะแต่
อืม คือจะต้องมาแต่ง
ครับใช่ก็เราก็ต้องมาเทียบระดับเทียบกับตัวเรือนอีกที
แล้วเส้นผ่านศูนย์กลางนี่มันเป็นมาตรฐานเท่ากันไหมครับของแกน
เส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยปกติเลยเนี่ยถ้ามาตรฐานทั่วไปก็คือจะเป็นเกลียวเขาเรียกว่าขนาด 90 มิล นะฮะ ก็คือความอ้วนของเส้นผ่านศูนย์กลางแกนเนี่ย 90 มิล
ครับ
แต่ว่าในระบบนาฬิกาเนี่ยก็คือมีใช้กันตั้งแต่เกลียวแกน 60 แกน 70 80 90 แล้วก็ 120 แต่ถ้าเป็นนาฬิกาเครื่องสวิตหรือว่าโรงงานผลิตสวิตผลิตเนี่ยปกติก็คือจะใช้มาตรฐานก็มีอยู่ที่ 90แล้วก็สำหรับรุ่นที่เป็นแกน
ครับ
120 ก็ส่วนใหญ่จะเป็นโคโนกราฟ นะ แต่อย่างถ้าเกิดว่าเป็น TAG Heuer เนี่ยก็จะเป็นเครื่องโคโนกราฟแต่เป็นใช้แกนเล็กก็มีนะฮะ ก็คือเป็น
อืมครับ
สมมุติว่าเป็น ETA 7750 เนี่ย ถ้าเป็นแบรนด์อื่นก็จะใช้แกนไขเกลียวขนาด 120 แต่ถ้าเป็น TAG Heuer จะลดเหลือ
ครับ
90 นะ ซึ่งก็จะได้ใช้เม็ดมะยมเดียวกับของเขาที่ใช้กันอยู่มาตรฐาน
ครับ
นะ ซึ่งโดยทั่วไปก็เทียบ Standard เลยก็จะยึดเป็นขนาดแกนเกลียว 90 นะฮะที่ใช้กันโดยแพร่หลาย
ครับ
นะครับ ปกติแล้วก่อนที่เราจะยึดกาวแน่นเนี่ย ก็หลังจากตัดแกนไขเสร็จเรียบร้อย ยึดหมุนให้แน่นแล้วก็ลองทดลองกับตัวเรือนอีกทีหนึ่ง เช็คระดับให้พอดีให้คิดว่าพอดีเรียบร้อยละ
ครับ
แล้วเราค่อยมาใส่กาวสุดท้าย
ฮะ
นะฮะ เพราะเวลาเราใส่กาวปุ๊บคือเราจะไม่ถอดอะไรละนะฮะอันนี้คือพอดีเรียบร้อย กาวที่ใช้ปกติทั่วไปโรงงานเขาก็จะใช้เป็นล็อกไท เบอร์ 638 หรือสีเขียว นะสีเขียวเข้มแต่กรณีถ้าเกิดว่าเราไม่มีล็อกไทเนี่ย
อืม
ก็ใช้เป็นกาวร้อนนะฮะ กาวไอรอน ตัวนี้
ครับ
ครับ เวลาใช้ก็ เทออกมาใส่ในถุงพลาสติกก่อนก็ได้เพราะเราจะได้กะปริมาณของการใช้งานได้ถูกแต่ถ้าเราเทออกมาแล้วก็
ครับ
แต้มตรงนี้เลยเนี่ยเราอาจจะกะปริมาณไม่ถูกแล้วกาวมันก็จะเลอะด้วย นะฮะ ตัวนี้ล็อกแกนไขให้แน่น นะครับ ถ้าวิธีส่วนตัวผมเลยเนี่ย โดยทั่วไปการใส่กาวเนี่ยมันจะแตกต่างกันก็คือถ้าเป็นล็อกไทนะครับถ้าเราใช้เป็นกาวล็อกไท
ครับ
เราจะใช้เข็ม แต้มเนี่ยนะฮะแต้มกาวแล้วหยอดเข้าไปในรูเม็ดมะยม นะฮะหยอดเข้าไปในเกลียว
เข็มหยอดน้ำมันเหรอครับ
ใช่ครับลักษณะเข็มเขาหยอดน้ำมันแต่เป็นเข็มใหญ่นะฮะ
ครับ
เข็มสีเขียวหรือว่าเข็มสีน้ำเงิน
ครับ
นะฮะเข็มหยอดน้ำมัน
ผมมีน้ำเงินอยู่
ก็ประมาณนี้ใช่ซึ่ง
ปกติผมเอาไปจิ้มซิลิโคน
สี เนี่ยมันก็จะบอกถึงขนาดของตัวปลายเข็ม
อืมครับ
นะก็จะใช้สีน้ำเงินหรือว่าสีเขียว
ครับ
ซึ่งมีปริมาณ ล็อกไคหรือกาวที่เราจะหยอดเข้าไป เยอะพอสมควร
ครับ
นะฮะ ถ้าเป็นใช้ล็อกไคจะให้หยอดเข้าไปในเกลียวแกนของเม็ดมะยม
ครับ
นะฮะแต่ถ้ากรณีใช้กาวไอรอนเนี่ย ส่วนตัวเลยไม่แนะนำให้เอากาวหยอดเข้าไปในเกลียว นะฮะเพราะมันจะแห้งก่อน มันก็จะ
แห้งเร็วเหรอครับ
ใช่มันจะแห้งเร็วเวลาเราหมุนเข้าไปปุ๊บอาจจะไม่สุดเกลียวตามที่ขนาดที่เราเทียบกับตัวเรือนไว้
อ๋อ
ซึ่งก็เวลาเรายึดเข้าไปเสร็จก็กลายเป็นว่าจะเกิดปัญหาขนาดไม่เท่าเดิมกับที่เราเทียบเอาไว้
ครับ ครับ
นะส่วนใหญ่ก็คือจะยาวกว่านะเพราะมันหมุนเข้าไปไม่สุดถ้าจะใช้เป็นกรณีกาวร้อนหรือกาวไอรอนตัวเนี้ย ก็คือ ให้ใช้ แตะที่ปลายแกนนะฮะแล้วหมุนเข้าไปเลย
ครับ
แตะปุ๊บแล้วหมุนเข้าไป
ครับ
นะฮะกาวส่วนที่เกินเนี่ยมันก็จะล้นออกมาข้างนอก
ครับ
แล้วเกลียวเนี่ยก็จะเข้าไปด้านในของสุดเกลียวแม่ยมพอดี
ฮะ
นะแต่ถ้าเกิดว่า เราหยอดกาวเข้าไปก่อนแล้วหมุนเข้าไปเนี่ยกาวมันก็จะไปอัดอยู่ใต้ล่าง นะฮะแล้วกาวมันไม่ไหลย้อนออกมาเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ขนาดของแม่ยมที่เราเทียบเอาไว้มันเคลื่อน นะฮะนี่ก็คือปัญหาทำไมตอนแรกเทียบแล้วมัน
ครับ
ตรงนะฮะก็จะนิดนึงนะฮะ
ครับ
เป็นตุ่มนิดๆแล้วเราก็หมุนเข้าไป ครับ
จิ้มบางๆใช่ไหมครับ
ใช่ฮะแต่นิดเดียวครับ หมุนเข้าไป
ครับ
ในขณะหมุนเนี่ย ใกล้เกลียวเสร็จเราก็ เช็คระดับของความตรงของเม็ดมะยมด้วย
ครับ
นะฮะก็คือดูมุมองศาว่าเม็ดมะยมมันบิดเข้าไปเนี่ยมันตรงพอดีไหมมันเอียงหรือเปล่า
ครับ
นะฮะ ตรงเรียบร้อยแล้วก็ทีนี้เราก็มาล้างน้ำมันเบนซิน
ครับ
นะฮะ
เบนซินอันนั้นเลยครับพี่
อันนี้ได้ไหม อันนี้เบนซินไหม
ใช่ครับอันในขวดนั้นครับผม
อันนี้
แต่มันต้อง กดอ่ะพี่
ได้ครับ อันนี้มันเป็น แนะนำให้ใช้แปรงปัดนะครับ
แปรงผมมีอยู่ตรงนั่นนะครับพี่ มีสองอัน
ตัวนี้เราก็จะล้างกาวส่วนที่เกินออก นะ กาวเนี่ยเวลาโดนความเย็นของเบนซินเนี่ยก็จะแห้งโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว
แต่ตัวข้างในมันก็เกาะอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับข้างในก็กรอบ ทีนี้เราก็ใช้งานได้ปกติ ถ้าใช้เป็นกาวลักษณะของไอรอนตัวนี้ก็จะเป็นกาวแห้งเร็วเนี่ยเราก็สามารถใช้งานได้ทันที นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นล็อกไทเนี่ย แนะนำหลังจากใส่เสร็จเรียบร้อยเช็คกับตัวเรือนอีกทีหนึ่งถ้าพอดีก็ค่อยไปอบร้อนอีกทีหนึ่ง
ล็อกท้ายต้องอบร้อนแต่ตัวนี้ไม่ต้องอบร้อนนะครับ
ก็จะ ตัวนี้ไม่ต้องอบร้อนครับผมก็ใช้งานได้เลยครับผม
ไม่จำเป็นต้องทิ้งไว้รอเวลาเลยใช่ไหมครับ
ไม่ต้องฮะก็
อ๋อครับ
หลังจากปกติก็คือเวลาโดนความเย็นของเบนซินก็จะแข็งตัวอยู่แล้ว นะฮะ
อืมครับพี่
ส่วนกาวส่วนที่ อยู่ในพลาสติกเนี่ยพวกนี้มันแปลกอย่างถ้าอยู่ในเนื้อของพลาสติกมันจะไม่เกิดปฏิกิริยาแห้ง ก็คือพูดง่ายๆมันใช้งานได้ระยะหนึ่ง
ครับ
นะจะไม่แห้งเร็วแต่ถ้าเกิดติดพวกวัสดุอื่นเนี่ยจะแห้งเร็วทำการแข็งตัว
ครับ
นะตัวนี้ก็ใช้งานต่อได้นะตัวนี้
ครับ
แต่จริงๆก็แนะนำใช้เสร็จก็ทิ้งเลยเพราะป้องกัน
จะได้ไม่เลอะ
เวลาไปโดนอย่างเงี้ยอันตราย ตัวนี้เวลาใช้ครับอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับ